มุ่งสานฝันสภานักเรียนเพียงสดใส สร้างผู้นำทำงานเป็นเน้นน้ำใจ เอาใจใส่ในหน้าที่เรื่อยมา ประสานงานสามัคคีนาทีเลิศ คิดประเสริฐก่อเกิดจิตอาสา ประชาธิปไตยก้าวหน้าพัฒนา ด้วยสภาเสริมสร้างแนวความคิด พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกุดแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต2
พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกุดแดง นำโดยนายณัฐพัฒน์น้อยมาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดแดง หนูเด็กหญิงชุติการศิวสุดเป็นประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านกุดแดง และ
คณะกรรมการสภานักเรียน สวัสดีครับ
อยากทราบว่าคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกุดแดง มีที่มาอย่างไรบ้างครับ
ได้ค่ะ ในส่วนของสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกุดแดงเป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังวิถีประชาธิปไตยให้นักเรียนทุกคนที่เรียนร่วมเรียนรู้กิจกรรม ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่า และความสำคัญของการปกครองและระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประมุข
มีการส่งเสริมการเลือกตั้งและแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานสภานักเรียน โดยมีการแบ่งฝ่ายที่ทำงานอย่างชัดเจน ให้ได้มาซึ่งคณะกรรมการบริหารงานสภานักเรียน ตามลำดับขั้นตอนและระเบียบข้อบังคับของคณะกรรมการสภานักเรียนค่ะ
เยี่ยม
บทบาทหน้าที่ของสภานักเรียนคนคณะกรรมการชุดใหม่ของสภานักเรียน ที่ได้รับการแต่งตั้งจะต้องได้รับการอบรมและถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์จากครูที่ปรึกษา และสภานักเรียนรุ่นพี่ที่ผ่านกิจกรรมพัฒนาสภานักเรียนเพื่อให้รู้บทบาทและหน้าที่ของสภานักเรียนพร้อมทั้งเป็นแกนนำนักเรียนในการขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเพื่อนๆน้องทราบไหมว่าบทบาทหน้าที่ของสภานักเรียนคืออะไร
ขออนุญาตตอบครับเป็นผู้นำทำเพื่อชาติฉลาดคิด
ปกป้องสิทธิ์เด็กไทยให้สุขสันต์ประสานงานเพื่อส่วนรวมร่วมมือกันมุ่งสร้างสรรค์ทำงานเป็นและยั่งยืนครับ
เยี่ยม
ดูทุกแก้ไขในปัญหา คิดริเริ่มงานสภาที่สร้างสรรค์ ประสานความร่วมมือกับคณะกรรมการ รับผิดชอบงานแต่ละวันจากโรงเรียน วางแผนการทำงานอย่างคุ้มค่า ทั้งประชาสัมพันธ์งานข่าวสาร นำเสนอความคิดเห็นต่อผู้อำนวยการ ปฏิบัติตามระเบียบฉับเฉียบพลัน
ว้าวว้าวว้าว
โครงการและกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโร รงเรียน อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยการมีส่วนร่วมของสภานักเรียน กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียนกิจกรรมที่สำคัญ โดยมีวัตถุประสงค์คือเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนชุดใหม่ เพื่อทำหน้าที่แทนคณะกรรมการสภานักเรียนชุดเก่าที่หมดวาระและส่งเสริมประชาธิปไตย จากกิจกรรมที่ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย โดยการมีส่วนร่วมของสภานักเรียน คณะกรรมการสภานักเรียน ได้จัดกิจกรรมที่สอดคล้องส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย ซึ่งได้แก่
คารวะธรรมเป็นกิจกรรมที่จัดทำขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และแสดงถึงความเคารพให้แก่ผู้อื่น โดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นทางกาย วาจา และยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นที่แตกต่างจากตน อันได้แก่กิจกรรม
หนึ่ง
กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่รับไหว้น้อง
สอง
กิจกรรมวันไหว้ครู
สาม
กิจกรรมวันแม่และ
สี่
กิจกรรมวันพ่อค่ะ
เยี่ยม สามัคคีธรรม
รักษาผลประโยชน์โดยยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งเสียสละรักสามัคคีมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อันได้แก่กิจกรรมทำความสะอาดกลุ่มสี กิจกรรมทำงานเป็นกลุ่ม และกิจกรรมแข่งขันกีฬาเป็นต้นค่ะ
เยี่ยม ปัญญาธรรม
อันใช้เหตุผลที่สติปัญญาไตร่ตรองสถานการณ์ด้วยความภาคภูมิใจ ไม่หลงผิด ไม่ลำเอียง ปราศจากอคติ อันได้แก่กิจกรรมเด็กไทยทำได้
ถูหน้าถูหน้าถูหน้า ถูหลังถูหลังถูหลัง ระวังระวังระวัง มาเย่มาเย่มาเย่นิ้วเอกนิ้วเอกอย่าคายปลายมือปลายมืออย่ารอ ข้อมือข้อมือต้องสะอาด
และกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน คณะกรรมการสภานักเรียน ยังแนะนำหลักการพัฒนาของท่านดรเดมิง PDCA มาใช้ในการวางแผน การลงมือทำ การตรวจสอบประเมินผล แก้ไขพัฒนา ปรับปรุง และยังนำมาใช้ในการดำเนินงาน เพื่อให้การดำเนินงาน มีประสิทธิภาพมากยิ่งครับ
เยี่ยมโครงการจิตอาสาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นศูนย์รวมของสภานักเรียนในโรงเรียน นอกจากจะจัดกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนแล้ว คณะกรรมการสภานักเรียนยังได้สานต่อก่อและเพิ่มเริ่มงานใหม่ จัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อส่วนรวม
หนึ่ง
กิจกรรมพี่สอนน้องเพื่อนเพื่อน
สอง
กิจกรรมเก็บได้ให้คืน
สาม
กิจกรรมทำความสะอาดบ้านและชุมชนเป็นต้นครับ
เยี่ยม
การประสานงานกับองค์กรในการสร้างเครือข่าย สภานักเรียนโรงเรียนบ้านกุดแดงได้ดำเนินกิจกรรม โดยเน้นหลักการสร้างเครือข่าย จากการประสานงานและมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาองค์กรสภานักเรียนให้มีความเข้มแข็ง ทั้งนี้ได้ประสานประโยชน์ร่วมกันทั้งส่วนราชการและเอกชน ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับจังหวัด ระดับภาค และระด ประเทศ เครือข่ายสภานักเรียนโรงเรียนบ้านม่วงกาชังได้ประสานความร่วมมือกับองค์กรและหน่วยงานต่างๆขอให้เกิดประโยชน์คือ สร้างความร่วมมือความเข้าใจ อาทิระหว่างองค์กร หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมให้การดำเนินงาน งานสภาสำเร็จตามเป้าหมาย และมีคุณภาพตามที่กำหนดไว้ครับ
เยี่ยม ผลการปฏิบัติงาน 1. เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพตามสถาบันแยกแห่งชาติดีเด่น จังหวัดยโสธร ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2513 จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร 2. ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่ 6 ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2564 3. ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนปลอดภัยดีเด่นประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2564 และพุทธศักราช 2515 4. โรงเรียนบ้านกุดแดงได้รับการคุณภาพภายนอกประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2514 ถึงพุทธศักราช 2518 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพภายนอก 5. เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 2 ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2514 ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเรียนโรงเรียนบ้านกุดแดงทุกคน ที่สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น มีวงดนตรีโปงลางโรงเรียน สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่ตลอดไป และยังเป็นการหารายได้เสริมให้กับเด็กนักเรียนอีกด้วยค่ะ
การประเมินผลการดำเนินงานสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกุดแดงมุ่งมั่นและพัฒนากิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลังจากการดำเนินกิจกรรมทุกกิจกรรมสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกุดแดง มีการประเมินผลการดำเนินงานสรุปรายงานเป็นแบบรูปเล่ม โดยมีการประเมินความพึงพอใจ และรายงานผลการดำเนินงานต่อครูที่ปรึกษาต่อท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อปรับปรุงแก้ไขปัญหาในการทำกิจกรรมครั้งต่อไปค่ะ
เยี่ยม
แม่แล้วค่ะจากผลการนำเสนอทั้งหมดเขามีรูปแบบการทำงานอย่างชัดเจน โดยใช้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลธิเบศรจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 มีความว่า
คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ ความขยัน ความซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จ ในงานที่ทำสูงขึ้น พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านกุดแดง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ
ครับผมเก่งมากลูก โรงเรียนบ้านกุดแดงนะครับยโสเขต2ขอตัวแทนหนึ่งคนครับ หยิบสุ่มประเด็นคำถามจากทางคณะกรรมการว่าหนูจะเจอประเด็นคำถามไหนนะครับ เจอหนึ่งคนลูก ตัวอ้วนนี่เป็นแบบแกบๆหรือเปล่า เป็นไหม เห็นว่ามีงงนะครับโอเคสิบสุ่มมาแล้วหนึ่งคำถาม นะครับ เป็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งมีข้อคำถามอยู่ที่เกี่ยวกับองค์ประกอบดังต่อไปนี้นะครับ ในประเด็นที่หนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของที่มาแล้วก็ บทบาทหน้าที่นะครับ ถามว่าที่มาของคณะกรรมการสภานักเรียนชุดนี้มีที่มาอย่างไรลองเล่าให้คุณครูฟังเลยครับ
ขออนุญาตตอบค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสริทิพย์ม่านขาว เป็นรองประธานคนที่หนึ่งสำหรับที่มานะคะ คุณครูที่ปรึกษาของสภานักเรียนก็จะมีการเลือกผู้แทนสภานักเรียน เพื่อลงสมัครการเลือกตั้ง โดยการเลือกตั้ง จะมีการ จับฉลากเลือกเบอร์ เพื่อจะ